มีแมว ห้า สายพันธุ์เอกลักษณ์ประจำชาติของไทยนะครับ <coughs> ประกอบด้วยแมวสุภลักษณ์ แมวโคราช แมววิเชียรมาศ อันนี้พอจะเคยได้ยิน
ค่ะ
แมวโกน
โกนจา
โกนจา และแมวขาวมณีครับ
จริงๆแล้วอยากให้หลายๆคนลอง search ชื่อเหล่านี้ค่ะ มันจะขึ้นภาพแมวมาว่ามันคือแมวที่ลักษณะไหนบ้าง
อืม เออ
แมวโกนจาเนี่ยคือแมวดำ นี่
โกนจาคือแมวดำ
ค่ะ
เออ คือเขี้ยวกุด
<chuckles>
<laughs> เขี้ยวกุด
แมว
เขี้ยวกุดใน
ใช่ แมววิเชียรมาศเนี่ยเป็นแมวที่มันผสมสีดูสิ
ใช่ครับ
นะคะ คือแบบว่ามันจะมีสีเข้มสีอ่อนนะคะ
เออ
คือ คือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่มีแค่ห้านะคะ แต่แมวที่เหลืออยู่ที่เป็นพันธุ์ไทยแท้ๆ เหลือแค่ห้าเท่านั้น
แท้ๆ ใช่ครับ แล้วก็เป็นที่นิยมไปในทั่วโลก ทำให้มีชาวต่างชาติเนี่ยพยายามนำแมวพันธุ์ไทยเนี่ยไปจดทะเบียนเหมือนที่พี่อ้อยบอกเมื่อกี้นี้ภาครัฐจึงควรให้ความสำคัญกับการประกาศให้แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็นำไปสู่การอนุรักษ์แล้วก็ร่วมมือกันนะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ความเป็นเจ้าของ